สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้ Kru New มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 แบบฝึกหัดที่ 1.7 นะครับการบวกเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นครูให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการบวกจำนวนคละก่อนนะครับวิธีการก็คือนะครับนักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนนะครับหลังจากนั้นครับนักเรียนนำจำนวนนับมารวมกัน และแยกเศษส่วนนะครับไปบวกลบกันนะครับเศษส่วนนะครับ ที่จะมาบวกลบกันนั้นนักเรียนก็ใช้หลักการเดิมนะครับก็คือการทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่1ครับ2เศษ5ส่วน6บวก1เศษ1ส่วน3นะครับก่อนอื่น ครูเปลี่ยนนะครับจำนวนคละให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนนะครับ2เศษ5ส่วน6ครูเปลี่ยนเป็น2บวกเศษ5ส่วน6นะครับ1เศษ1ส่วน3ครูเปลี่ยนเป็น1บวก1เศษ1ส่วน3นะครับหลังจากนั้นนักเรียนนำจำนวนนับมาบวกกันครับ นี่ฮะ2กับ1เห็นไหมครับครูบวกกัน ส่วนนะครับเศษ5ส่วน6กับเศษ1ส่วน3นั้น มีตัวส่วนที่ไม่เท่ากัน ครูก็นะครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับโดยใช้ตารางช่วยนำตัวส่วนมาไว้ฝั่งซ้ายนะครับคูณด้วยจำนวนนับครับ6คูณ1ได้6ใช่ไหมครับแล้ว3คูณ2ได้6หาตัวซ้ำครับ แสดงว่าตัวส่วน6เนี่ยคูณด้วย1ได้6นะครับ แต่ว่าตัวส่วน3นั้นต้องคูณด้วย2นะครับถึงจะได้6เพื่อให้ตัวส่วนของเรานั้นเท่ากัน ครูเอา1นะครับเข้ามาคูณเศษ5ส่วน6ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนำ2มาคูณเศษ1ส่วน3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ครูจะได้ เนี่ยฮะ2บวก1ได้3นะครับอันนี้ก็คูณกันได้เศษ5ส่วน6 1คูณ2ได้2 3 2 6ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ5บวก2นะครับได้3บวกเศษ7ส่วน6ใช่ไหมฮะตัวนี้ ปรากฏว่านะครับเศษ7ส่วน6ตัวนี้เนี่ย เป็นเศษเกินนะครับครูก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนนะครับนี่ฮะ ครูเอา7ตั้งหารด้วย6นะครับได้1เศษ1นะครับ เขียนเป็นจำนวนคละก็คือ1เศษ1ส่วน6นะครับ ซึ่ง1เศษ1ส่วน6นะครับก็คือ1บวกเศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับครูนำจำนวนนับมาบวกกันครับ นะครับ ได้4นะครับ4เศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของข้อที่2ครับเศษ10ส่วน3บวก2เศษ1ส่วน4นะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ เปลี่ยนนะครับจำนวนคละ2เศษ1ส่วน4นั้นให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนครับ2บวกเศษ1ส่วน4นะครับตอนนี้นะครับคุณครูแยกออกมานะครับ2มาไว้ด้านหน้า สังเกตนะครับเศษ10ส่วน3กับเศษ1ส่วน4นั้นมีตัวส่วนไม่เท่ากันก็คือ3กับ4ครับ คุณครูต้องหาตัวที่มันร่วมกันเนาะ เอา ตัวส่วนไว้ฝั่งซ้ายนะครับ คูณครับจำนวนนับนี่ฮะ3 4 12 4 3 12 เห็นไหมครับ ดังนั้นตัวส่วน 3 ต้องคูณด้วย 4 และตัวส่วน 4 ต้องคูณด้วย 3 นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ10คูณ4ได้ 40 3 4 12 1คูณ3ใช่ไหมครับ4 3 12 ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ได้นะครับ2บวกเศษ43ส่วนด้วย12ครับ จำนวนนี้เป็นเศษเกิน เปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะครับโดยการเอา43ตั้งหารด้วย12ครับได้3เศษ7นะครับเขียนเป็นจำนวนคละก็คือ3เศษ7ส่วน12นะครับ ครูก็เปลี่ยนนะครับ จำนวนคละจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนนะครับ ครูเอาจำนวน นับมาบวกกันนะครับเป็น5บวกเศษ7ส่วน12ซึ่งเท่ากับ5เศษ7ส่วน12นะครับ ไปดูข้อที่3ครับทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ครูเปลี่ยนรูปของเศษ14ขอไปครับ14เศษ1ส่วน9นะครับบวก11เศษ1ส่วน2นะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยจำนวนคละนะครับ นี่ครับ แยกออกมานะครับหลังจากนั้นนักเรียนเอา เศษส่วนมาบวกกันครับสังเกตครับ9กับ2ไม่เท่ากันนะครับคุณครูก็ต้องหาตัวร่วมนะครับ สังเกตว่านะครับ9คูณ2ได้18 2คูณ9ได้18แสดงว่าตัวส่วน9ต้องคูณด้วย2นะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วน และตัวส่วน2นะครับก็ต้องคูณด้วย9ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ เศษ1ส่วน9คูณ2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเศษ1ส่วน2คูณ9นะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้อะไรครับ14บวก11ได้25นะครับ2 1 2นะครับ9 2 18 1คูณ9ได้9นะครับ2 9 18ตอนนี้นะครับสังเกตนะครับว่า2บวก9ได้อะไรครับ11ตอนนี้ไม่ใช่เศษเกินนะฮะตอบได้เลยนะฮะมารวมกันเหมือนเดิม ไปดูข้อที่4ครับข้อสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ12เศษ2ส่วน3บวกเศษ7ส่วน2นะครับ นี่ฮะครูเปลี่ยนรูปมันนะครับเป็น12บวก เศษ2ส่วน3บวกเศษ7ส่วน2นะครับ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับนี่3กับ2ครับ3คูณ2ได้6 2คูณ3ถึงได้6ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับตัวส่วน3ต้องคูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนและตัวส่วน2จะคูณด้วย3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ นี่ฮะได้แหละ2 2 4 3 2 6 7 3 21 2 3 6นะครับ โอเคเอามาบวกกันฮะได้เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว4บวก21นะครับเป็น เศษ25ส่วน6ใช่ไหม เป็นจำนวน ขอไปครับเป็นเศษเกินนะครับเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ25ตั้งหารด้วย6นะครับ6 4 24ใช่ไหมฮะ เศษ1นะครับดังนั้นได้4เศษ1ส่วน6เปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยจำนวนเศษส่วนนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ 12 บวก 4 บวกเศษ1ส่วน6ครับ บวกกันนะครับได้ 16 บวกเศษ1ส่วน6เท่ากับ 16 เศษ1ส่วน6นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับในการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ที่นะครับ 1.7 นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนั้นจะลองไปฝึกทำกันนะครับ และลองฝึกทำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าคณิตศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่เป็นทักษะนักเรียนทำบ่อยเท่าไหร่ ก็จะมีทักษะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ฝากนักเรียนติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ